วันนี้ก็ยังอยู่กับสาวกชินจังเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาเปิดพระชินจังให้ดูจริง ๆ ตัวนี้ Tarn เคยป้ายยาไปแล้ว วันนี้จะมาเปิดป้ายยาให้อีกรอบนิดนึง อันนี้จะเป็นพระชินจังพนมมือ พนมมืออย่างนี้ ถ้าใครอยากได้เหมือนเดิมพิกัดอยู่ในตะกร้าค่ะ ไปจิ้มไปจัดกันได้เลย มีให้เลือกหลายแบบมาก ถ้าใครไม่อยากได้ตัวนี้ก็มีตัวอื่นค่ะ มา เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่า เปิดขึ้นมาเราก็จะเห็นน้องเป็นอย่างนี้เลยค่ะ น่ารักอ่ะ เชื่อแล้วว่าชินจังเป็นตัวอะไรก็น่ารัก ดูดิ น่าเอ็นดูเอ็นใจอะเอ็นดูเอ็นใจมากค่ะ ด้านหลังของชินจังเขาก็จะมีชีโร่เกาะอยู่อย่างนี้นะคะ เป็นชินจังอารมณ์แบบกำลังปฏิบัติอยู่ ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย เออเขาบูชากันเยอะนะรุ่นเนี้ย รุ่นเรียกทรัพย์เรียกเพื่อนเรียกผู้เรียกทุกอย่าง ครบจบในองค์เดียวบอกเลยค่ะ ใครอยากปังต้องเอาน้องคนนี้ไปบูชาค่ะ หัวมนๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ยหัวมนๆจะบาปไหมเนี่ย จะบาปไหมเนี่ยจับหัวพระชินอย่างนี้นะคะ แต่น่ารักจริงๆทุกคนดันให้ดูอ่ะนี่ เห็นไหม ว่าไม่ได้เด้อ เห็นไหม เออ แล้วบอกเลยว่าค่าตัวน้องไม่แรงแน่นอนค่ะ ค่าตัวน้องไม่แรงเลยค่ะ อยากได้ก็ต้องรีบจัดเลย พิกัดอยู่ในตะกร้าค่ะ ถ้าใครไม่ชอบน้องคนนี้ก็ยังมีให้เลือกอีกหลายตัวเลย เดี๋ยวรอบหน้าจะมารีวิวอีกแบบหนึ่งให้ดู รีวิวพระชินจังอีกแบบหนึ่งให้ดูค่ะ มีหลายแบบมากที่เป็นอย่างนี้